ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามข้อเท็จจริง ท่านไม่ต้องกังวลนะครับต่อสุขภาพหรือว่ารบกวนชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย ข้อเท็จจริงเนี่ยว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม คุยกับทุกคนฟังซึ่งวันนี้ก็ทราบมีทางอบตมาด้วยทางท่านนะครับแต่เราเป็นผู้ประกอบการเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับอันนี้ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะท่านก็อาจจะมาเป็นแรงงานที่นี่ด้วยซ้ำไปนะครับก็ได้ประโยชน์จากนี้ อย่างนี้โรงงานก็ต้องยอมรับนะ ต้องอันนี้พูดกันแบบไม่ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์เลยนะพูดกันแบบความรู้สึกเลยนะ ครับเหมือนที่ผ่านมาสักประมาณเดือนที่แล้วมั้ง พอถามผู้ใหญ่บ้านบอกไม่มีกลิ่นครับ อย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกอย่างมันไม่ใช่ไสยศาสตร์มันพิสูจน์ได้นะครับเอานะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมให้เลขาท่านผอ.ศูนย์ดำรงธรรมได้
ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่ง หน่วยราชการเองสิ่งว่าในกระบวนการผลิต แล้วก็ ในส่วนของตาม ในส่วนของ บัตรตามเงื่อนไข ท้ายพรบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ทางอบตเองทาง สิ่งแวดล้อมภาค 10เองเพื่อที่จะไปประมวล ก็จะเป็นลักษณะของ โรงงานนะครับ การแนะนำนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบที่เป็นปลาร้าบรรจุในปี๊บเนี่ยบำบัดกลิ่นโดยใช้ wet scrubber ซึ่งเป็นระบบที่นิยมในการ จัดการกลิ่นของฟาร์มปศุสัตว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งแล้วก็
สักการะเชฟไพฑูรย์นะครับผม เริ่มตั้งแต่ ในการที่ได้รับ อนุญาต การมีทั้งทีมวิศวกรนะครับที่เข้ามาออกแบบระบบ โดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน อาจจะเป็นการต้มแบบสอง step นะครับก็คือต้มน้ำหางก่อน6 ชั่วโมง ตระหนักแล้วก็นำ ข้อควบคุมรสแยก ก็คือจะเป็นการต้ม น้ำหางเสร็จปุ๊บตีฝ้าแต่ก่อนยังไม่ได้ตีฝ้านะครับก็เป็นมาตรฐานอย.การประชุมกับพนักงานนะครับว่า เราจะทำยังไงกันดีให้มัน โดยการรื้อหม้อต้มที่เป็นหม้อต้มปรุงรสโซนที่เป็นหลายๆหม้อออก นะครับแล้วก็ไปต้มทีเดียว step เดียวเราจะไปผ่าน ระบบบำบัดอากาศนะครับ
ครับเชิญครับ ท่านไหนเชิญครับ
แนะนำก็คือผ่านมาตรฐาน GMP ครับผมก็ได้คุยกับ ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
กินนี้มันจะเกิดจากตัวเก็บวัตถุดิบ
กับท่านนายอำเภอเนี่ยครับที่มาแนะนำ
กินไงถึงเป็นมื้อ
ใช่
หนัก กินต้มที่ผ่านน้ำเนี่ยใช้ได้อยู่ใช่ไหม
แค่นี้ดีกว่าเหรอ
นั่นครับผม
คนของ มาความรู้ว่าอยู่นี่ครับตอนนี้ที่ผม present ตอนนี้ จะเป็นการ
ดีขึ้นไหม ดีหลายนะจ๊ะ สีเขียนบ่มีหมองปรุง ต้มเป็นสี
เพราะนั้นมันก็ไม่100%แล้วก็ไอ้ตัวนี้จริง
เป็นกระบวนการว่าที่ใด
เป็นมีห้องอาบน้ำของเจ้าหน้าที่บรรจุบ้างอะ
ตามมันลงตอนนี้
ชอบไหม ชอบกินไหม